สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องกับเรือน Presage Cocktail Star Bar นะครับ Limited Edition นะครับก็จริงๆอ่ะในคอลเลกชันนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามันเป็นตัวปกติเนี่ยผมจะไม่ค่อยหยิบมารีวิวเท่าไหร่เพราะว่ามันจะแตกต่างกันเฉพาะสีเฉยๆแต่เรือนเนี้ยพอเห็นอะไรต่างๆแล้วเนี่ยผมอดไม่ได้จริงๆเพราะเรือนเนี้ยมันดูสวยมากมันดูเหมือนแบบเป็นเรือนทองคำเรือนหนึ่งที่แบบดูสง่างามมากดูแบบเด่นดูสวยมากๆนะครับแถมเรือนนี้ยังเป็น limited มันก็เลยอดไม่ได้ที่ต้องหยิบมาให้เพื่อนดูนะครับก็คอนเซปต์ของเรือนนี้นะครับก็จะเป็นชื่อที่เรียกว่าโคโจนะครับเขาชื่อเนี่ยจะเป็นค็อกเทลสูตรค็อกเทลเนาะก็อย่างที่เรารู้เนาะ Seiko Presage นะครับ Cocktail Star Bar มันก็หมายถึงว่า เขาก็จะเน้นเล่นในเรื่องของค็อกเทลนะครับส่วนประวัติต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของร้านนะครับที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำออกมาใน limited เนี่ยหลากหลายรุ่นมากๆถ้าเรายัง จำได้เนาะมันจะมีหลายรุ่นมากๆเลยที่ทำออกมาเป็นแบบนี้นะแต่รุ่นเนี้ยเขาจะสื่อในเรือนของสีทองเนี่ยเขาจะสื่อในถึงแบบเป็นค็อกเทลสูตรพิเศษเนี่ยที่แบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะมี feeling แบบ ชวนให้นึกถึงทัศนียภาพธรรมชาติที่อันอุดมสมบูรณ์ของญี่ปุ่นนะครับที่เรียงรายไปด้วยแบบว่าหูข้าวที่ใช้ในการวัตถุดิบในการทำสาเกคือประมาณว่ามันเป็นแบบสื่อถึงดินแดนสีทองนะครับที่เต็มไปด้วยหูข้าวแล้วก็เต็มไปด้วยวัตถุดิบในการทำสาเกนั่นเองนะครับซึ่งสีที่เขาใช้ก็จะเป็นสีทองเลยนะครับซึ่งตัวนี้ทำออกมาได้เด่นจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเรือนต่างๆตัวหน้าปัดนะครับดูแวบเดียวเนี่ยผมรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้เลยว่ามันเหมือนนาฬิกาเรือนที่มันเป็นทองจริงๆนะครับสีของเขามันได้มากนะครับแล้วก็ผมบอกก่อนเลยนะครับใครที่ติดใจหรือว่าไม่ค่อยชอบในนาฬิกาสีทองสีอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ในแบรนด์ไหนโดยเฉพาะแบรนด์ญี่ปุ่นหรือแบรนด์สวิสก็ตามถ้านาฬิกาเรือนรมดำเรือนสีทองเรือน rose gold มาเนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้เลยว่าตอนนี้เขาทำเป็นแบบ การทำสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนเวลาเราซื้อสีพวกนี้เราจะติดใจในเรื่องของการที่มันจะหลุดลอกใช่ไหมครับแต่พวกนี้เพื่อนๆสบายใจได้เลยว่ามันไม่หลุดลอกง่ายๆแน่ๆนะครับอย่างน้อยคือแบบมันจะจางลงนะครับอาจจะใช้เวลาสัก10ปี20ปีมันจะค่อยๆจางแต่มันจะไม่หลุดลอกแน่นอนนะครับอันนี้จากการใช้งานแล้วก็จากลูกค้าที่บอกกันมานะครับว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ลอกนะครับแต่ก็ต้องบอกอีกทีนึงนะครับสีพวกนี้มันสวยจริงนะครับแต่เวลาเราเอาไปโดนไปกระแทกไปตกต่างๆเนี่ยเวลามันเป็นรอยเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่านะครับมันไม่ได้เป็นรอยง่ายนะมันแค่เห็นชัดกว่ากับเรือนสแตนเลสเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นปกติอยู่แล้วนะครับของสีพวกนี้นะครับซึ่งพวกนี้มันไม่ได้เป็นทองที่เป็น ทำออกมาเป็นสีทองตั้งแต่ วัสดุตั้งแต่การทำเคสนะครับมันเป็นการทำสีทีหลังนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของแบบว่าเราจะใส่ไปชนนั่นชนนี่นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะใครที่ใส่นาฬิกาแบบนี้รู้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าไปเทียบกับนาฬิกาแบรนด์สวิสหลักหลายแสนเนี่ยที่เป็นเรือนรมดำเรือนทองต่างๆเนี่ยคือมันทำจากทองคำจริงๆนะครับเนื้อมันก็เป็นทองนะครับเวลามันโดนกระแทกเนี่ยมันก็ยังเป็นเนื้อทองนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นสแตนเลสนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะเราไปดูพิกัดตัวเรือนกันแบบเร็วๆนะครับเรือนนี้นะครับ case size เหมือนเดิมนะครับ 40.5 นะครับ lug to lug 47.5 น้ำหนักนะครับพร้อมใส่นะครับอยู่ที่70 กรัมเท่านั้นเองตัวนี้จะมาพร้อมกับสายหนังนะครับที่เป็นแบบบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับซึ่งเวลาใส่ต่างๆเนี่ยก็ใส่ได้สบายนะครับดูแบบหรูหรานะครับใส่ง่ายถอดง่ายนะครับไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ feeling เดียวกับสายสเตนเลสนะครับ คือจุดเด่นของเรือนนี้ถ้าเราดูกันแบบตามเนื้อผ้าเลยนะครับแบบแรกที่เราจะเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยที่ทำออกมาเป็นเหมือนแบบลายแบบ รวงข้าวเป็นแบบพื้นผิวเหมือนแบบ ท้องทุ่งที่มีแต่ข้าวที่แบบออกเหลืองๆออกแบบสีทองเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็น feeling ของการทำตัวหน้าปัดจุดนี้แล้วก็ในส่วนของตัวตำแหน่งชั่วโมงต่างๆนะครับกับ case size ตัวเรือนทำสีออกมาให้ไปอยู่ในโทนเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัดกับในส่วนของตัวตำแหน่งวันที่ในช่อง3นาฬิกานะครับมันทำให้เรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกลมกลืนกันได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้บางมุมบางอะไรเนี่ยมันไม่ดูทองจนเกินไปหรือว่าไม่ดูแบบฉูดฉาดจนเกินไปนะครับมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้ผมว่ามันเด่น ในส่วนที่มันควรจะเด่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ คลิปสายนะครับทำออกมาเป็นออกแบบสีส้มอ่อนๆนะครับแล้วก็ตัดกับตัวสายหนังที่เป็นออกสายหนังน้ำตาลแบบเข้มๆออกดำๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะคงไว้ให้มันอยู่ในคอนเซปต์ออกแนวแบบโทนสีส้มอ่อนๆสีทองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเรือนนี้สวยมากๆแล้วก็เรือนนี้จะผลิตทั้งหมด 5,500 เรือนทั่วโลกนะครับใครที่สนใจนาฬิกา Limited Edition เนี่ยผมว่าเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งเรือนที่ค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นมากๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยก็จะประมาณนี้หมดไม่ว่าจะเป็น feeling ของการใส่นะครับอย่างข้อแขนของผมเนี่ยอยู่ 6.3 นิ้วนะครับการใส่เรือนนี้บนตัว case size นะ 40.5 ผมรู้สึกได้เลยว่าเรือนเนี้ยมันเป็นไซส์ที่แบบใส่ได้กับทุกคนจริงๆไม่ว่าเพื่อนๆจะแขนเล็กแขนใหญ่หรือว่าจะไซส์ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเอาสวยนะ ก็น่าจะมีประมาณ6นิ้วขึ้นไปนะครับถึงจะสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวประมาณนี้แหละนี่คือ Presage นะครับ Presage เนี่ย ใครที่ยัง ไม่รู้จัก Presage นะ Presage คือในคอลเลกชันหนึ่งของทางแบรนด์ Seiko นะครับที่เน้นการผลิตเนี่ยจากญี่ปุ่นหมดนะครับถ้าเรานึกถึง ก็มันก็จะอยู่ในเทียบชั้นกับพวก Orient Star นะครับอยู่ในเกรดเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคานะครับที่ถูกยกระดับมากกว่าSeiko 5อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในเกรดเดียวกันแล้วก็ผลิตแล้วก็การประกอบทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในญี่ปุ่นหมดนะครับก็อันนี้คือ Presage นะครับเขาจะเน้นในเรื่องของการที่มันเป็น งานฝีมือเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับราคาป้ายของเขามาอยู่ที่ 20,000 เท่านั้นเองนะครับจริงๆอ่ะเรือนนี้จะราคาสูงกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ทางบริษัท Seiko หรือว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ strict เรื่องราคาเนี่ยไม่อยากให้เราลดเยอะนะครับอันนี้เขาแจ้งมานะครับก็เราอาจจะเห็นหลังจากนี้ไปนะครับการที่เราจะซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งอย่างเช่นเรือนเนี้ยเป็นเรือน limited เนาะถ้าเราดูในใบประกันอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นรู้หมดเลยนะโดยปกติเนี่ยถ้าเป็น limited เนี่ยเขาจะลงเป็น1000ใช่ไหมครับหรือว่าไม่ลงนะครับเวลาเราซื้อจากร้านไหนเขาจะลงตาร้านหรือว่าเป็นชื่อร้านแล้วก็ลงวันที่ใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยถ้าซื้อนาฬิกาเรือนนี้กับร้านไหนนะครับเขาจะลงรหัสตัวแทนจำหน่ายเลย คือเรารู้แน่นอนว่าเรือนนี้มาจากที่ไหนแล้วก็หมายเลขฝาหลังอะไรคือจะลงมาให้หมดจะไม่ใช่เป็นแบบเขียนแล้วนะครับใครที่ยังได้เขียนอยู่ของรุ่นนี้ก็แสดงว่าอาจจะเป็นเครื่องหิ้วนะเครื่องหิ้วพวกนี้จะไม่มีประกันนะครับคือเราเข้าศูนย์ Seiko ประเทศไทยได้นะครับถ้านาฬิกาเราเป็นของแท้นะครับแต่นะครับมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตามจริงที่เกิดขึ้นสมมุติเราเพิ่งซื้ออาทิตย์เดียวนะครับจากที่ไหนไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับใบประกันเปล่าๆมาเขียนเองเงี้ยซึ่งก็สามารถเข้า service ได้แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาให้เราจ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อจากตัวแทนจำหน่ายมีใบประกันถูกต้องนะครับมีรหัสตัวแทนนะครับมีเลขฝาหลังตรงกับตัวเคสตัวเรือนทุกอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นประกันที่ บริการให้1ปีนะครับแล้วถ้าเกิดใครที่ไปลงทะเบียนในทาง Seiko อีกก็จะได้เป็นประกันเพิ่มไปอีกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสิทธิพิเศษที่ซื้อกับตัวแทนหรือว่าจากบริษัทนะครับอันนี้เขาก็จะทำให้แล้วก็ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยเขาก็จะทำราคามาให้มันราคาป้ายเนี่ยให้มันต่ำลงนะครับไม่ใช่ว่าตั้งสูงแล้วเราจะได้ลดได้เยอะนะครับตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะ strict ในเรื่องราคาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะหลังจากที่แบบราคามันค่อนข้างเละเทะนะก็ตอนนี้จะเริ่มแบบ เข้ารอยแล้วนะครับยังไงเราดูดีๆด้วยนะครับเวลาเราซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าใครสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับนาฬิกา Seiko เนาะก็สามารถโทรถามผมได้นะครับตามเบอร์ที่ ใต้ลิงก์เลยนะครับหรือว่าจะเพิ่ม QR Code ท้ายคลิปแล้วก็ทักมาสอบถามได้อย่างเรือนนี้ถ้าเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่าเรือนนี้มันสวยมากจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้ละนะครับไม่ว่าจะเป็น case size ตัวเรือนฝาหลังเนี่ยเพื่อนๆชมไปหมดละส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับยังไงวันนี้นะครับผมบอสจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าน่าจะชอบเรือนนี้กันนะผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันเป็นเรือนหนึ่งที่ต้องมีนะครับและใครที่แบบสนใจก็อยากให้รีบจับจองกันนะครับเพราะว่ามันผลิตแค่ 5,500 เรือนนะครับทั่วโลกนะครับ ย้ำนะครับทั่วโลกนะ ก็เท่านี้ครับแล้วก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ